ทางเทศนาของพรอาจารย์มหาเนุสังโนรวมปลกัและพระิศุรัี้นักปราตอองนวันที่7พฤษภาคม2 5 1าสามารถิีได้้ดีครับใจเป็นทางถอง ทำนสามารถเลยก็มมนทำความรู้ต่างๆคตามนี้เมื่อเข้ามาถึงตายแม้แต่ตเป็นเหตุให้มีความรู้ติดตัวเรียกว่าความรู้อยู่กับตัวเหมือนคนที่อยู่ในบ้าน,นเงยไม่เลยหนีจากบ้านไปที่ไหนใครเข้ามาในบ้านดอมภาหญิงคับทั้งคนดูคนเชื่อเรีกกว่าที่ใดทงางาน้ดย เรื่องหน้าที่ายเกี่ยวกับเราเรื่องค้าได้หมดถ้าเราอยู่ในบ้านถ้าไม่อยู่ในบ้านเนี่ยจะมีใครมาเราก็ไม่แม่ที่สุดเข้ามาขโมยของจะไม่เหลืออยู่ภายในบ้านเราก็ไม่สามารถจะ้าไดละละของไทยเป็นผู้ขโมยไปเรื่องของทางนี้ที่เป็นเจ้าของบ้านก็หนักในเอง ทำมาบ้างนะครับบางทีมเหมูอีสมัยสี่เปล้งร่างกายได้จิดใจด้วยทาด้วยที่ย้อนทำมาติดตัวนถ้าแต่ใครต้องใครผิเขื่อนร่างกายอันยาเสื่อนแปรไนี่ทาด้วยนล้วตองก็แต่ใครแพถ้าติดที่ดลยติดกระติงเรื่องราวอะไรกันไม่สามารถทำให้ดขด ปวงตาเปิดเป็นผลปีความหยงดย้อนขึ้นมาและย้อนธรรมะข้ดผลจิตใจขึ้นมาเราถึงจะทราบเลยว่าเราเป็นผู้แต่ไม่ทราบสาเหตุก็เหตุใดใจปงไปกับใารหาของปรากฏตรงนนิจหาใจไม่ดีกับตัวแล้วแค่มีทางจะร่างนี้ทีุ่ดความเคลื่อนไหวไปมาของกายก็ทราบมัน ความเคลื่อนไหวไปมาของจิตที่คิดไปมากระเดนต่างๆก็พอทราบแล้เมื่อทำคำระวังรักษายู่ช่นนี้เสมอไปใจก็ชือว่าได้รับการบำรุงจากสติดูความระมัดระวังของตัวสติซึ่งเป็นผู้ระมัดระวังรับอยรับการบำรุงเช่นเดียวกันจะตลาจเป็นขึ้นสติคิดต่อ จิตใจที่เป็นใจกับด้วยจะติดการอันต่างในรับการมนบนว่มจะมีามลังความสามารถขึ้นเป็นเงบเล่นเดียวสํเห็กคือรับการมันินจากอาหารที่เสมอร่ามเติบโตขึ้นมาได้กลายเป็นผู้ใหญ่เล่นอะไรทั้งส้ทั้งจิตก็่อมีแรงไเติบโตแต่ม่ได้เติบโตในลักษณะของส่วนร่างกายท่าสคัญเติบขึ้น้ดยความรู้ความเข้าใจ ทางรู้เหตุรู้ผลรู้ความเจหนายดีเทีย่ยผิดกแตมีทางที่จะดัดแปลงแท้ไขในสิ่งที่บด่ดองและมีทางที่จะบำเพงญจิตใจของตนให้เต็นไปในแนวทางของธรรมะนัะ้นดังนั้นการตรงจิตเข้ามาอยู่กับตัวจึงเป็นเหตุที่จะท่าค่าในหลักธรรมที่ท่านาแสดงไน ไม่ว่าท่านจะ,จะแสดงถึงเรื่องอดีตือเรื่องของท่านผู้ใดหรือสัต์ตัวใดก็ตามท่านจะแสดงถึงเรื่องของเราก็าตามจะแสดงถึงเรื่องอนาคตซึ่งทุ่งยุทุ่งน้ำจะต้องเป็นไปนั้นนั้นอย่างนั้นนั้นก็ตามเราจะทราบตามหลักปัจจุบันที่มีอยู่นี้ซึ่งเป็นผู้ที่จะเคลื่อนได้ไปอนาคตรากฏอยู่กับตัวของเราในขณะที่ฟังธรรมนี่คือว่าเป็นผู้ฟังธรรมเพื่อ หาเหตุผลเป็นการบำรุงจิตใจของเราให้มีความเพลินว่งความขึ้น,ปนไปหนึ่ความเต,ต,ติบโตของใจก็ม,มีความรู้ความฉลาดสามารถที่จะแ้ไขดับแตงตนให้ไปผิดทางได้และสามารถที่จะกดเพื่อความผิดซึ่งเคยฝังในจิตใจใของเรามานานออกหน้าตรมันหนักขนาดเพว่ในขณะที่ฟังธรรมซึ่งเราพยายามรักษาจิตไม่ให้ส่งนนออกไปภายนอกก็เชื่อเป็นการบำรุงจิตใจให้เนด้วย ความสัมผัสแห่งธรรมการสัมผัสแห่งธรรมที่ท่านแสดงไปให้ได้รับภาพทางจิตใจของเราย่อมเป็นโทษที่จะเปล่าจิตใจของเราให้มีความสงบเย็นใจไปในขณะที่ฟังเพราะอารมณ์แห่งธรรมกับอารมณ์ของโลกนั้นติดกันเช่นเดียวกับยาบำบัดโรคกับสิ่งที่แสลงต่อโลกย่อมให้ผลต่างกันสิ่งที่แสลง กับโรคน่าจะมีน้อยพอแสดงผลขึ้นมาตามมากตามน้อยให้ทราบว่านี่คือของแสลงทำให้โ,าาโ,หโรคของเราทำโรคแตวิระโยชหากแสลงมากตนเองไม่มีก่ใจหรือไม่สนใจจะแก้ไขพยายามมีทางจะเจริญขึ้นโดยลำดับเรื่องกับกรรเริกมากยาเป็นสิ่งที่บำบัดโรคเมื่อถูกกับโรค คนไข่ยพยายามบำบัดตนด้วยยาที่ถษก,กับโรกเสมอโรคก,ก็ย่อมมีวันสงบลงไปได้จจนหายไปได้โดยเด็ดขาดอารมณ์แห่งธรรมะจึงเป็นเช่นเดียวกับยาบำบัดโรคเพราะอารมณ์อารมณ์ของธรรมะที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับจิตนั้นไม่มีที่เกี่ยวกลมมีแต่จะทําปิดใจของเราผู้รับทราบ ตามเนื้อหาของธรรมะที่ท่าแสดงไปใหเกิดความสมายภายใจนจิตใจจนกลายเป็นความสงบสุขึ้นมาได้ในขณะที่ฟังเทศสุขในขณะที่ฟังเทศย่อมกลากตดเป็นความสงบง่ายกว่าการฝึกอบมร,รมธรรมดาเช่นเรานั่งภาวนา เรานั่งภาวนากรรมธรรมกรรมฐานอยู่โดยลำพังตนเองกับเรานั่งฟังเทศซึ่งท่านแสดงให้ฟังใจรู้สึกว่าสงบได้ง่ายกว่าการนั่งทำภาวนาโดยลำพังตนเองเพราะในขณะนั้นจิตมีาทรามจดจอ่อรอคํารู้จักธรรมะ ที่ท่านแสดงไปอยู่เสมอตามปกติจิตมีหน้าที่อันเดียวเท่านั้นเมื่อได้จดจ่อรู้อยู่กับสิ่งใดก็ย่อมรู้อยู่เฉพาะสิ่งนั้นเมื่อธรรมะที่ท่านแสดงไปมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องทําให้เรารู้อยู่ทุกระยะระยะจิตที่รับรู้หรือรับทราบจากธรรมะตลอด เป็นไปอยู่ตลอดขายนั้นจึงเป็นเหตุให้จิตของเราได้รับความสงบลงได้เนื่องจากความรู้สึกของเราที่เกี่ยวกับธรรมะที่ท่านแสดงม,มีความติดต่อกันไม่ขาดว่าขาดตอนใจก็กลการเป็นความสงบขึ้นมาคีอเรียกว่าเป็นตัวผลเหตุก็คือการรับทราบจากธรรมะโดยติดต่อกันไม่ขาดว่าขาดตอนนั่นแหละผลจึงปรากฏเป็นความสงบขึ้นมาในเวลาความสงบขึ้นมา ถ้าจิตขาดวักขาดตอนไม่รับข้าไปตามระยะแห่งธรรมะที่ทา่านแสดงนั่นคือว่าการบำรุงจิตใจได้ขาดไปเป็นต,ตอนตอนผลที่จะปรากฏขึ้นไม่คื่อจะสมบูรณ์ตามใไม่คพออ่อจะสมบูรณ์เพราะเกิดขาดวักขาดตอนจิตที่สงบได้ด้วยการฟังธรรมสงบได้โดยวิธีที่กล่าว มีการอบรมภาวนาโดยลำลำทางตนเองจุดย่อมมีทารที่จะยึดยอ,ออต่อไปสู่อารณ์ได้ง่ายยิ่งกว่าการฟังเสรในเวลาอันเร็เพราะฉะนั้น,ใ,น,าาน,น,น,นใจจึงไม่ค่อยจะจร้างจดเป็นความสระขึ้นได้ง่ายเหมือนอย่างการฟังเสถ้าหากว่าจุดได้รับทราบจาก ธรรมะที่เรานำมาพิจรารณาหรือว่านำมาบริกรรมเช่นกำหนดพุทธโธคำว่าพุทธโธกับความรู้ของเราให้กลมกลืนเป็นอันเดียวกันไปตลอดสายหรือกำหนดลมหายใจเข้าออกลมกับความรู้สึกของเราให้มีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันไปตามระยะแห่งลมหายใจที่เข้าเข้าเข้า,ขาออกออกโดยจิดต่อกันอยู่เสมอ ทั้งสองบทแห่งคำที่กล่าวมานี้เป็นทางที่จะให้ใจของเราได้รับความสนเช่นเดียวกันนั่นท่านจึงสอนไม่ให้เสลอในเวลานั่งทำภาวนาเราไม่ต้องไปคาดผลว่าจะปรากฏขึ้นมาอย่างไรในขณะที่นั่งทำกรรมฐานแต่ให้ทำความรู้สึกอยู่ใน ปัจจุบันธรรมที่เรากำลังทำหน้าที่อยู่กับบทธรรมนั้นๆเท่านั้นมือคือว่าทำถูกต้องตามหลักของเหตุที่ท่านแสดงไว้ผลจะเป็นที่สบายใจขึ้นมาเป็นระยะๆดวงตากฏขึ้นมาอย่างเต็มที่แห่งภูมิของกดคำว่าเต็มเต็มที่หมายถึงต็นี่เาท่านคนคน ในขั้นกลางเป็นในขั้นสุดแห่สมาธิขัมีเพราะธรรมะสมาธิมีหลายขั้นตามกําลังของจิตที่จะบำเพิ่ได้แต่จะเป็นสมาธิขั้นใดภูมิใดข้อตางผลที่แสดงออกต้องเป็นความสงบสุขให้ผู้ปฏิบัติได้เห็นอย่างชัดเกนแม้จะไม่เคยรู้เคยเห็นมาก่อนข้อตามแต่พอปรากฏขึ้นแล้วจะไม่มีทางสงสัยว่า นี่คืออะไรจะต้องทราบวันนี้คือความสุขอันเกิดจากการบำเพ็ญของเราผลประจักษ์ท่านจิงเรียกว่าปัจจตังคือรู้จำพอตนคาว่าปัจจตังนั่นเรียหมายถึงธรรมะท่านสูงคือการตรัสรู้ธรรมะโดยถ่ายเดียวแต่หมายถึงทำเป็นขั้นขันของผู้ปฏิบัติจะทุงได้รับผลให้ประจักษ์กับใจของตนเป็นลําดับลำดับขึ้นไป เริ่มแรกแต่จิตของเรามีความพุ่งพลานแต่เรามาอบรมจริตใจของเราให้ปรากฏเป็นความสงบเย็นใจขึ้นมาก็จักกับตนว่าเวลานี้ใจของเราสงบผิดจากที่เคยเป็นมาคือความพุ่งซ่านที่ปรากฏมาแต่ก่อนเพียงเท่านี้ก็จัดว่าเป็นปัจจังขั้นหนึ่งแล้วของสี่ปฏิมาย,ยิ่งการบำเพ็ญเหตุได้เป็นไปอยู่เสมอ ผลนี้จะนอนตัวอยู่ไม่ได้จะต้องเพิ่มความสงบความเย็นใจขึ้นเป็นำลำดับหนดับเหมือนเงาตามตัวสณะหลักธรรมะของพระพุเทธเจ้าเมื่อผู้บำเพ็ญยึดมาปฏิบัติตามจดิติสยสยของตนชอบแล้วจะต้องเป็นไปเพื่อความสงบ,สงบเย็นใจโดยถ่ายเดีวยวไม่มีพิษภัยอย่างใดอย่างหนึ่งแม้เป็นส่วนละเอียดแสงอยู่ในการบำเพ็ญธรรมะนั่นเอง เป็นคุณสมบัติที่ผู้ปฏิบัติจะทุงปรารถนาล้วนๆแต่ที่ได้ทราบว่าผู้ปฏิบัติกรรมฐานรากฏเป็นสิ่งที่ไม่ทุนปรารถนาขึ้นมาเช่นเหียจริตบ้างหรือผูกเพ้อไปต่างๆนานาบ้างเหล่านี้เมื่อจาก ไม่ปฏิบัติให้ถูกตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าจึงเป็นเหตุให้แสดงผลไม่ถึงปราถนาขึ้นมาเพราะเจ้าคนไม่รู้รู้ประการหนึ่งแม่จะรู้ก็รู้ไปในทํานองที่ว่าเรารู้ทางแต่ไม่ทราบว่าทางผิดหรือผิดคนอื่นบอกว่าทางนี้เป็นทางผิดคุณไม่ควรจะเดินไปทางนี้ แล้วไม่ยออยอมเชื่อฟังเขานี่เป็นทางที่ให้เดินทางผิดลุตผิดไปเรื่อยๆจนกลายเป็นบุคคลประเภทนั้นขึ้นมาจิตเป็นของที่ละเอียดมากยากที่เราจะหยุดยกขึ้นมาพูดกันธรรมดาได้ต้องที่สุดด้วยหลักธรรมะถึงจะเห็นได้อย่างชัดเจนจะเริ่มเห็นได้แต่ใจเริ่มมีความสงบดังที่เคยเรียนให้ทราแล้ว วิธีที่จะที่สู่จิตใจของเราให้รู้ได้ชัดเป็น,นำลำดับนั้นสิ่งที่ตรงและแน่วแน่ที่สุดก็คือหลักการภาวนานี่เป็นทางที่ตรงและแน่วแน่ที่สุดแน่นอนที่สุดที่จะให้รู้เรื่องของจิตอันเป็นหลักธรรมชาติส่วนใหญ่ของร่างกายนี่คือหลักใหญ่โตของร่างกายทุกส่วนหากธรรมชาตินี้ได้หลุดลอยออกไปเสีย ทุกส่วนแห่งร่างกายจะหมดคุณค่าลงทันทีหรือว่าหมดความหมายไปทันทีเท่าที่ส่วนร่างกายทุกส่วนทําประโยชน์ให้เป็นไปอยู่ก้อนเมื่องจากธรรมชาติที่รุนี้ยังครองตัวอยู่ภายในร่างหากอันนี้ได้นลอยไปเสียเมื่อไรร่างกายก็เป็นอื่นไปทันทีทน้ำใจจึงเป็นสิ่งสำคัญ พยายามอบรมให้รู้เรื่องของใจวิชาธรรมะทั้งหมดที่เราปฏิบัติบำเพ็ญเมื่อสองเคราะห์ลงแล้วก็เพื่อให้รู้วิธีปฏิบัติต่อใจทั้งตนเองรู้วิธีทางเดินของของ,ของใจรู้วิธีแก้ไขความคิดความปรุงของใจที่เห็นว่าไม่สมควรรู้วิธีที่จะส่งเสริมจิตใจในทางที่เห็นว่าถูกต้องดีงามแล้ว ให้มีความเจริญรุ่งเรียนรู้ช่ำชองขึ้นไปเป็นลำหนักจนสามารถที่แจ้งแทงตลอดตามหลักความจริงทุก์ประเภทไม่ว่าภายนอกภายในหา,าเรียนรู้แจ้งทางจิตใจแล้วเราจะทราบได้หมดแม้จะไม่สามารถนับได้เหมือนอย่างนับเง่นสินไม้ขายก็ตามดังพุทธเกษเจ้าท่านตรัสสอนไว้ว่าโลกาวีทูเป็นผู้รู้แจ้งถึงจริงโลก นั้นในสาธานะทั่วไปของคุณสมบัติแห่งสาวกทั้งหลายแล้วหมายถึงเรื่องตามหลักความจริงของโลกทั้งที่เป็นโลกนอกโลกในกวา้างแค่ไหนสามารถรู้เท่าตามหลักความจริงของสิ่งทั้งตัวมนั้นเสียสิ่งไม่มีสิ่งใดที่จะติดข้องให้เป็นเครื่องทัวพันจิตใจแม่แต่น้นอยเรียกว่าโลกกัีวิีรู้แจ้งถึงจริงไม่ติดไม่ข้อง แต่คุณสมบัติของพระพุทธเจ้านั้นเป็นอีกประเภทหนึ่งรู้สมบัติของพระสาวกเป็นบางท่านที่มีความสามารถดังภะษารีบุรที่มีในตำราวา่าฝนตกทั้งเจ็ดวันเจ็ดคืนไม่มีเวลาหยุดจ้างเลยนั่นภาษาลีบุตรสามารถจะนับเม็ดฝนได้ทุกเม็ดโดยไม่ให้ขาดรู้ผ่านพ้นความรู้ของท่านไปได้เนี่ยแม้แต่เม็ดเดียว นี่พูดถึงหนึ่งสมรรถภาพคือความสามารถของสาวกคือพระสารีบุตรเป็นผู้สามารถแต่บรรดาสาวกเหล่านั้นไม่มีความสามารถทั้งๆที่ก็เป็นผู้บริสุทธิ์เช่นเดียวกับพระสารีบุตรแม้เช่นนั้นพระสารีบุตรก็ไม่สามารถรู้ทัศเทียมอง,งค์สมเด็จพระภูมีพระภาคเจ้าได้การอรุษชาต อยหลังก็ดีจะเล็งยานไปเรื่องอนาคตก็ดีส่วนพระพุทธเจ้านั้นสามได้หมกเนี่ยที่ว่าอำนาจวาสนานั้นมีความแตกต่างกันอย่างนี้ฉะนั้นคำว่าโลกวีทูในคุณสมบัติของพระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้รู้แจ้งเห็นจริงตามสภาวัธรรมทั่วไปในารโลกธาตุนี้ด้วย เมื่อจะทรงหยุดยกสิ่งใดขึ้นมานับมาอ่านตัวตราหรือไตรตรองสามารถนับอ่านได้หมดทุกขึ้นด้วยพระพุทธเจ้ามีคุณสมบัติได้ทั้งสองประการคือโลกวิภูณในหลักความจริงเห็นแจ้งเห็นจริงตามสภาพสาถาวธรรมทั้งหลายด้วยหนึ่งสามารถที่จะหยุดยกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จะมีจานวนมากน้อยเท่าไรก็ตามขึ้นมานับผ่านให้ได้ทุกชิ้นทุกอันโดยไมไ่มีค่าเคลื่อนด้วยส่วนสาวกนั้นที่เป็นประจาหลักของโลกุตูคือองค์แห่งความบริสุทธิ์ของท่านนั้นก็คือว่ารู้แจ้งเห็นจริงตามสภาวธรรมทั่วทั่วไปท่านจะเห็นก็าตามไม่เห็นก็าตามในสิ่งที่ว่าท่านรู้แจ้งเห็นสิ่งนั้น ท่านเพียงยกเอาสิ่งที่ท่านเคยเห็นเคยรู้เฉพาะอย่างยิ่งคือส่วนร่างกายและจิตใจที่มีอยู่ในองค์ของท่านแยกออกเป็นธาตุเป็นขันตีแผ่ไปเป็นเรื่องอนิจจังทุกขังอาตาแผ่กระจายไปหมดทั่วทั้งโลกธาตุจะไม่มีสิ่งใดชิ้นใดแม้ชิ้นหนึ่งจะผิดแปลกจากความเป็นู่จะผิดแปลกจากกันซึ่งแสดงตัวอยู่ ในองค์แห่งขันของท่านคือความรูปเวทนาทัญญาทั้งขามยินยด่สภาพเหล่านี้มีความเป็นจริงอยู่ด้วยใจตรักรักคือริจังทุกัาองอาตาฉันใดสภาพทั่วไปในตรโรกธาตุานี้ย่อมเป็นเช่นนั้นเหมือนกันนี่เป็นสิ่งที่ประทับใจของท่านโบยหลักปัญญานี่แลที่เรียกว่าโลกกบิทีท่านรู้จ้งเห็นจริงโลกเทียบเทียงกันได้ทุกส่วน ในส่วนแห่งร่างกายทั้งท่านกับโลกธาตุทั่วไปว่าไม่มีสิ่งใดผิดแตกต่างกันแต่พูดถึงเรื่องไรยลักก็ดีแต่พูดถึงหลักความจริงแห่งความมีอยู่ของสิ่งทั่วไปก็ดีมันเป็นแต่ละอย่างอะอย่างตามความจริงของมันอยู่แค่น,นั้นมีเป็นคุณสมบัติของสามะแต่ท่านจะสามารถหยิบยกเช่นพิจนานย้อนหนัง ในเรื่องอดีตชาติจะได้ชักผิดควบผิชาตินั้นนั่นตามแต่ความสามารถของท่านจะได้มากได้น้อยมีความผิดแปกกันเป็นรนายๆกันแต่ปัจจุบันซึ่งเป็นสิ่งที่เหมือนกันไม่มีเพียนกันแม้แต่น้อยนั่นก็คือความบริสุทธิ์ของจิตที่ปรากฏอยู่ในใจนับแต่ขณะที่จะรู้แล้วว่านะนั้นว่าเป็นจิตที่บริสุทธิ์ ไม่มีอดีตอนาคตจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับจิตดวงนี้ได้เพราะปัจจุบันนี้เป็นจิตที่บริสุทธิ์อนาคตจะไปปรากฏตัวอย่างไรให้ผิดจากความบริสุดนี้เป็นไหมเรื่องที่ทาให้พาให้เกิดแก่เจ็บตายเป็นมาไม่รู้กี่กับก็เป็นอันมากหมดลงแล้วในปัจจุบันนจิตที่เป็นจิตที่ซึ่งที่เป็นจิตดวงบริสุ์นี้ อนาคตที่จะปรากฏเป็นพบเป็นชาติข้างหน้านั้นไม่มีเพราะธรรมชาตินี้ได้ตัดพกชาติในตัวเองเสร็จทิ่นแล้วถ้าผูกถึงเชื่อก็ได้ทําลายไปแล้วเชื่อที่จะให้เกิดเป็นติดต่อเกอะแขนงให้เป็นพบเป็นชาติต่อต่อไปนั้นได้ผูกทาลายเสร็จแล้วในใจดวงนี้บัดนี้ใจตรงนี้เป็นดวงที่บริสุทธิ์เต็มที่แล้ว หมดเหตุหมดปจัจจัยที่จะทําให้เกิดแก่เก็ดตายได้อีกแม้ขณะน,นี้ก็ไม่มีอันไดที่จะสั่งสังสมอารมณ์ให้เป็นไปเพื่อคบเพื่อชาให้เป็นไปเพื่อความรักความชังความกําหนัดยินดีให้เป็นไปเพื่อความรุ่นหลงหมดความเกาะเกี่ยวกับสมมุติใดๆแล้วงมว้แล้วซึ่งยินตีคือความดุจพ้นโดยเอกเทศของตัวเองอันนี้เหมือนกัน ไม่ว่าสาวกองใดน,นับตั้งแต่สาวกองค์แรกจนกระทั่งถึงสาวกองสุดท้ายไม่มีอะไรผิดแปลกันในความบริสุทนี้และสามารถที่จะประกาศตัวได้ระจักใจว่าเป็นผู้สิ้นเหตุสิ้นปัจจัยเรื่องความกังวลที่เคยก่อมาเป็นลำดับํำนาได้แก่ภพชาตความทุกข ความลำบากที่ตามมากับพบกับชานนั้นจนถึงปัจจุบันนี้ก็ดีและพบชาติทั้งหน้าที่จะก่อทุกความลำบากให้ติดตออ่อแขนงกันไปอีกคนในิุดสุดตรงแล้วในปัจจุบันมีเป็นเรื่องความจริงของสาวที่รับจิดเสมอภาครูปเท่ากันนัติเชอโยวปาปิโย ไม่มีสาวกองใดจะมีความยิ่งยอยกว่ากันในหลักธรรมชาตินี้นับแต่พระพุทธเจ้าลงมาเหมือนกันหมดที่ท่านเรียกว่าถ้าเรียกป่าจิตก็จิตยิเศษแม้จะอยู่ในร่างที่เขก็ปกโสมมอมกะธรรมชาตินั้นไม่ได้เป็นไปด้วยจะอยู่ด้วยกันก็เป็นคนละชิ้นอ่ะเช่นเดียวกับทองคำ แม้จะวางไว้ในตมในโคนก็ตามตมโคนก็เป็นตมโคนทองคํ้ก็เป็นทองคำ,งงคำหลักใช่ไหมคะจะไม่เชื่อมถึงกันนะชื่อก็เป็นคนลักชื่อนั้งถ้าจะพูดถึงเรื่องทองคําซึ่งกันด้านว่อทีก็เหมือนกับธาตุที่ริ้วของทองคำธาตุที่ริ้วหมายถึงธาตุขันต์ประจุนา,ายิกาของเรา ทองคําหมายถึงทองคําธรรมชาติได้จากความบริสุทธิ์สิจำเปานนี่แหละบ่อแห่งความสุขโสดหาให้เจอถ้าเจอนี่แล้วจะหมดความหวังใดๆทางหลังไม่มีสิ่งใดที่จะมากหรือมีคุณค่าเกินสุขที่เป็นความพอดี ได้แก่ความมีสุขถึงแตนี้ทุกนี้คือสุขพอดีไม่ยินไม่หยอ่อนไม่ลดไม่ด้อยลงไปเป็นความสม่ำเสมอภาคปัจจุบันนี้เป็นดูทั้นใดเรื่องอนาคตของธรรมชาตินี้ก็ไม่มีที่จะคาดหมาย คำว่าปัจจุบันในอนาคตนั้นเราพูดตามหลักสมมติคือการที่ผ่านมาผ่านมานั้นเรียกว่าอดีตการที่เป็นไปอยู่ในบัดนี้เรียกว่าปัจจุบันการที่จะเป็นไปข้างหน้านั้นเรียกอนา,าคตจิตนี้ในเป็นการเช่นนี้ถ้าการเ็าเรียกว่าอาการิโกเสียคือไม่ใช่การอยู่นั่นแหละธรรมชาตินี้ถ้าจะ,ะจะเทียบตามโลกโลกอ,อาจารย์ก็ต้องขออภัยด้วย แต่เป็นความจําเป็นที่จะเทียบแม่แม่ลูกก่อพอจะเทียบกันได้ละเหมือนอย่างอาวากาศถ้าเป็นอาวากาศว่างเปล่าไม่มีวัตถุใดๆที่จะเป็นเครื่องเทียบเทียงแล้วจะเรียกสภาพที่เป็นอาวากาศนั้นเป็นคิดเหนือทิศใต้คิดตาดตบนตกตนออกไม่ได้นี่ก็เหมือนกันที่เราพูดถึงคิดเหนือทิศใต้ได้ก็กเพราะมีสิ่นเทียบเทียงกันอยู่ธาตุพิงกันอยู่ ธรรมชาติของใจที่หมดสมมุติแล้วก็ย่อมเป็นเช่นนั้นเหมือนกันจะเรียกการเรียกเวลาไม่ได้ไม่มีการไม่มีเวลาเพราะไม่มีสมมุติอยู่ในหลักธรรมชาติอันเป็นตัวิมุินั้นธรรมะิมุิก็คือดูพ้นจากความสมมุติแล้วเราจะเรียกว่าทํงไรได้อีกนนัน่การจรึงไม่มีเมื่อการไม่มีแล้วการเกิดการตายการเที่ยงหรือไม่เที่ยงเราจะเอาที่ไหนมาพูด พราะธรรมชาตินั้นไม่ได้อานวยแลย้วไม่ได้อยู่ในกรอบของสิ่งเหล่านี้แล้วนี่แหละพระพุทธเจ้าท่านอยู่อย่างนั้นสาวกอรหันท่านอยู่อย่างนั้นเมื่อน,นี้ผ่านไปแล้วท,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 ท่านก็อยู่อย่างนั้นปัจจุบันที่ธาตุทันยังอยู่ธรรมชาติคือจิตที่บริสุทธิ์นั้นท่านก็อยู่อย่างนั้นถ้าไมไ่อยู่แบบเราเราท่านท่านที่มีสม,มุิหุ้มห่ออยู่ภายในจิตใจอันเป็นเอียงหน้าเอียงหลังเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงการเอเรียงเวลา เดือนปีนาทีโมองอยู่กนาะท่านไม่มีนี่เราจะเห็นว่าเป็นอย่างไรบ้างดูในโลกก็ไม่เหมือนโลกนี่แหละธรรมชาตินี้ถ้าชำระให้บริสุทธิ์แล้วต้องเป็นอย่างนี้โดยการทุกดวงชื่อว่าจิตแล้วไม่มีสิ่งใดที่จะวิเศษยิ่งกว่าจิตเมื่อได้สุกทรมานให้เต็มที่แล้วแล้วมีอะไรที่จะเรียตามยิ่งกว่าจิตเมื่อปล่อยให้เรียตาม โดยตัวเองไม่นำพาแลวปต่อยตามเรื่องตามราวตามบุญตามกรรมก็เหมือนกับน้ำที่ไหลเลงสู่ทาง,งต่ำเสมอต่ำเท่าไรยิ่งดีไหลไปจนหมดไม่มีเหลือหลังที่เราท่านทั้งหลายได้มาอุตพยายามมาอุตส่าห์บำเพ็ญเต็มสติกำลังความสามารถนีน้ชื่อว่าดําเนินตามแนวทางของพระพุทธเจ้าแม้พระองค์จะเดินหน้าเราก็าตามสเสด็จ ท่านถึงวันนี้เราก็อาจจะถึงวันพรุ่งนี้เพราะเดินตามทางสายเดียวกันตัวขาตธรรมก็คือธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงดำเนินแต่แล้วและได้ผลมาไปเลยเราดำเนินตามหลักทั้งตัวขาตธรรมก็คือก้าวตามเสด็จพระพุทธเจ้าไม่ได้ห่างไกลจากหลักธรรมแล้วก็เชื่อไม่ได้ห่างไกลจากพระพุทธเจ้านั่นแหละผลพระ,พระองค์ได้รับชั้นใดตัวขาตธรรมก็ชี้บอกผลชั้นนั้นไม่มีผิดแต่สั่งกัน,นแต่น้อย นั้นจึงเป็นที่ภาคภูมิใจสําหรับเราที่ได้เกิดมาในภพพ,พุทธศาสนาและได้ชนะในล่ำเวลาเ,ล,าเลือดเนื้อชีวิตของเราคือสําหรับบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์องค์พระรัตนตรัยถวายชีวิตต่อพระองค์ท่านแล้ว่าเป็นบุษ์ฤทิลเป็นพระอานาจวาสนาของเราอย่างนี้จึงขอขอบคุณในอันเนื่งานภาวนาท่านทั้งหลายทุกทุกท่านและขอฤกษ์ฤทธิรรมเทศนาเป็นครั้ง